ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับบ่ายวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก มีนา สองห้าหกสาม ก็ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่บ่ายโมง สิบเจ็ดนาทีก็พาเพื่อนๆมาดู นี่ครับหัวเจาะ ก็เป็นสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิป ไอ้นี้สักทีก็คือคลิปที่ถามมาว่า วันหนึ่งอ่ะ เจาะได้กี่เม็ดสำหรับการใช้มอเตอร์ brushless อ่าก็คือใช้มอเตอร์ brushless ในการเจาะลงไปเนี่ยวันหนึ่งมันลงได้กี่เม็ด ก็ไม่ได้ลงให้สักทีก็ นี่สาเหตุที่ไม่ได้ลงคือใบผมมันหมดครับอ่าใบเจาะมันหมดผมก็ไม่รู้ไงก็ไถไปตั้งสามวัน <laughs> อ่าใบนี้ตอนทำ ขนาดของเขานะคือเท่ากับท่อสามนิ้วนี่คือท่อสามนิ้ว อ่าขนาดเขาของใบเขาอะจะใหญ่เท่าท่อสามนิ้วเลย ก็คือใหญ่เท่าขอบข้างในตัวนี้ของท่อสามนิ้วนะตอนนี้เพื่อนๆลองดู อ่า คือหายไปหมดก็คือมันไปเสียดกับดินครับเวลาเราเจาะอ่าเวลามันหมุนเนี่ยมันก็เสียดกับดินแล้วดินมันก็กินเหล็กไปเรื่อยๆอ่าจนเหมือนที่เพื่อนๆเห็น ไอ้ใบตัวนี้ผมทำมาจาก เหล็กเพจนะคือ ยังไงไม่ผ่าน <laughs> สรุปง่ายๆคือไม่ผ่าน ถ้าเอามาเจาะน้ำผิวดินก็แถวบ้านผมเขาเรียกว่าน้ำสางอะ ถ้าเอามาเจาะน้ำผิวดินเนี่ย ใช้ได้อ่าก็คือเจาะลงไปถึงแค่ดินดาน ก็ประมาณกี่เมตรอ่ะแปดเมตรสิบเมตรสิบสองเมตรก็แล้วแต่พื้นที่นะ อ่าเหมือนแถวที่บ้านผมก็อยู่ประมาณ สิบสี่เมตรอ่าก็คือถึงดินดานก็คือเป็นการดึงเอาน้ำชั้นบนดินมาใช้ แต่ถ้าจะเอามาลงบาดาลก็คือหัวเจาะแบบนี้ที่เป็นเหล็กเพจเนี่ยคือใช้ไม่ได้เลยอ่า ก็เหมือนที่เพื่อนๆเห็นอันนี้ลงไปจากเดิมที่ผ่านดินดานคือสิบสองเมตร อ่าลงไปณตอนนี้สิบหกเมตรกว่าเกือบสิบเจ็ดเมตรก็ประมาณห้าเมตรไปหมดเลย อ่าแต่ถ้าเจาะอยู่ผิวดินนี่คือ ดินมันไม่ค่อยแข็งด้วยไงมันก็เลยแบบ ยังไงอ่ะไม่มีปัญหาอ่าเวลาเจาะคือเจาะไปยกมาใบแบบหายไปอยู่ครับแบบหายไปน้อยมากก็คือนับมิลได้ประมาณ สองสาม มิลแบบเนี้ยหรือว่า สี่ห้า มิลไม่น่าเกินนั้นตอนผมเจาะอยู่บ้าน แต่ถ้าเอามาลงกับบาดาลนี้ต้องเป็นพวกอ่าน่าจะเหล็กแหนบอะไรพวกเนี้ยมันถึงจะเอาอยู่นะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวนี้ผมใช้ลงไปอีกนะ คือถ้าเอาเพจมาทำลงไปอีกผมว่า ไม่น่าเกินห้าเมตร อ่าไม่น่าเกินสามเมตรน่าจะต้องยกเหล็กขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนหัวไปอีกทีหนึ่ง อันนี้จากการคาดเดานะผมก็ยังไม่ได้แวะไปถามท่านอาจารย์ว่า สมัยแต่ก่อนที่แกเจาะกับมือเนี่ยแกใช้เหล็กแบบไหนอ่ามาทำเพจ ก็มาทำเป็นหัวเจาะแต่ผมคาดว่าเขาคงจะใช้เป็นพวกแหนบ แหนบพวกสิบล้ออะไรพวกนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งมากแล้วก็ การซื้อขายก็มันเหมือนหามัน ยังไงมันหาไม่ยากอ่ะอ่าอันนี้คือแค่คาดเดานะ ก็มาให้เพื่อนๆดูอ่าสำหรับการ ทำหัวเจาะแบบสามเหลี่ยมก็คือลงไวก็จริงแต่ปัญหาคือหมดไวมากสู้หัวเจาะแบบแบนไม่ได้หมดช้ากว่าแต่ถ้าเป็นเหล็กเพจเอามาทำยังไงก็หมดแน่นอนต้องไปหาเป็น เหล็กแหนบอะไรพวกเนี้ย มันถึงจะใช้ได้แบบยาวๆ แบบยังไงใช้ได้นานจนแบบจบบ่ออ่าคือจนเราเจาะเสร็จเรียบร้อย ครับก็สำหรับการดูใบเจาะของเราว่ามันหมดหรือเปล่ามันมีปัญหาหรือเปล่าอะไรเนาะ ก็ผมจะดูจากอันดับแรกคือมันเจาะไม่ลงอ่ะเหมือนของผมคือหนึ่งวัน เมื่อรู้สึกว่าเมื่อวันอาทิตย์ใช่ไหมที่ผมลงหนึ่งวันเนี่ยคือมันได้ไม่ถึงศอกหนึ่งคือมอเตอร์หมุนทั้งทั้งวันเลยนะทำงาน พอมาวันที่สองผมก็ แบบเริ่มเอะใจแล้วแหละว่าทำไมมันไปได้น้อยอ่ะอ่าวันที่สองเข้าประมาณอ่า สัก สองนิ้วได้อยู่อ่าวันที่สอง แล้วน้ำอ่ะสีของน้ำคือ มันยังไงอ่ะมันออกมาใสอ่ะอ่ามันประมาณว่ามันแค่ขุ่นๆนิดๆอ่ะอ่าสำหรับสีของน้ำนะ อ่าก็คือ ใบเจาะเราอ่ะมันไม่สามารถที่จะไปกวาดดินได้จนน้ำมันเปลี่ยนสีจากปกติก็คือถ้าใบเจาะมันทำงานใช่ไหมเวลามันกวาดดินแบบเนี้ย อ่าสีของน้ำที่เรายิงลงไปอ่ะมันจะเปลี่ยนประมาณว่าโดนดินดานน้ำเขาจะออกสีแดงหรือว่าสีออกดำๆมันเนี้ย เวลาเรายิงน้ำสีเหลืองลงไปก็ช่างอ่าอาจจะเป็นน้ำสีเหลืองหรือว่าน้ำใสของเราธรรมดาเนี่ย อ่าเขาจะออกมาเป็นสีของดินณตรงนั้นตรงที่ที่เราเจาะอ่า ถ้ามันไม่ออกมาสีแบบเหมือนที่ ยังไงอะตอนที่เราเจาะลงอ่ะก็ประมาณว่ายิงน้ำใสออกลงไปใช่ไหม อ่าน้ำสีขาวใสเลยมันเนี่ยลงไปออกมา แบบแค่ขุ่นๆอ่ะอันนั้นคือมีปัญหาแล้วแหละหัวเจาะคงจะหมดอ่า